นะครับ
ค่ะ
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เราจะไปดูความคืบหน้าเหมือนกันนะฮะเหตุเพลิงไหม้ห้างค้าปลีกค้าส่งรายใหญ่ที่ภูเก็ตนะครับนอกจากเรื่องของเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นอีกส่วนหนึ่ง
อือฮึค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของคนงานพนักงาน
อืม ค่ะ
หลายพันคนนะครับเขาจะมีงานต่อไหมจะตกงานหรือเปล่าไปติดตามจากคุณเพลินพิศชูเสนนะครับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยอสมทที่จังหวัดภูเก็ตครับ
นี่เป็นสภาพล่าสุดหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ห้างซูเปอร์ชิปจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งวันนี้พื้นที่ดังกล่าวยังคงถูกปิดกั้นไม่ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปภายใน เพื่อป้องกันอันตราย เนื่องจากตลอดทั้งวันที่ผ่านมานั้นยังคงมีควันไฟปะทุ รวมถึงมีเสียงระเบิดดังขึ้นในหลายจุดค่ะ ขณะที่ทางจังหวัดภูเก็ตก็ยังมีการตั้งเต็นท์รับลงทะเบียนแจ้งผู้สูญหาย ซึ่งจนถึงขณะนี้มีผู้มาแจ้งคนหายเพียงหนึ่งราย และลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือจากเหตุบ้านเรือนพังเสียหายจำนวนหกรายค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาบริเวณนี้จะเป็นจุดที่เปิดรับลงทะเบียนให้กับพนักงานของห้างซูเปอร์ชิปนะคะ วันนี้ปรากฏว่ามีการนำเอาแผ่นป้ายค่ะ ติดไว้ว่าห้างซูเปอร์ชิปสาขาใหญ่นั้นจะไม่เลิกจ้าง แล้วก็ให้พนักงานทุกคนนั้นกลับไปรายงานตัวที่ห้างซูเปอร์ชิปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางจัดหางานจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าทางห้างซูเปอร์ชิปมีการประสานมาตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
ทางท่านจัดหางานเนี่ยได้เข้าไปประชุมกับทางซูเปอร์ชิปซึ่งทางซูเปอร์ชิปแจ้งมาแล้วว่าพนักงานทุกคนเนี่ยเขายังรับเข้าทำงานต่อตามปกติไม่มีการเลิกจ้างแต่อย่างใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแรงงานไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าวนะคะ
สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทางห้างซูเปอร์ชิปยืนยันว่าจะไม่มีการเลิกจ้างพนักงาน แม้ว่าสาขาใหญ่เพิ่งจะถูกไฟไหม้เสียหายไปทั้งหมด ก็เป็นเพราะปัจจุบันซูเปอร์ชิปมีสาขาย่อยที่เปิดกระจายอยู่ทั่วเกาะภูเก็ตถึง สี่สิบสี่ สาขาด้วยกันค่ะ ซึ่งก็เปิดขายกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ล่าสุดยังใช้วิธีการแก้ปัญหาลูกจ้างตกงาน ด้วยการเปิดตลาดสดขายตรงขึ้นวันนี้เป็นวันแรกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าวันนี้ค่ะสถานที่ขายของชั่วคราวของห้างซูเปอร์ชิปนั้น คนยังหนาแน่นจริงๆค่ะ สินค้าที่ขายก็ยังมีความหลากหลายเหมือนเดิมนะคะ มีทั้งของสด ผักผลไม้ค่ะ ที่นี่เนี่ยอาจจะร้อนไปสักหน่อยนึง แต่ว่า ก็ยังมีของให้ได้เลือกซื้อกันมากเหมือนเดิมนะคะ พนักงานจากที่อยู่ที่ซูเปอร์ชิปใหญ่ค่ะ ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ นี่ย้ายมาจากตรงซูเปอร์ชิปใหญ่หมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่ไฟไหม้กลัวตกงานไหมพี่
อ่าไม่กลัวค่ะคิดว่าก็เขาไม่น่าจะทอดทิ้งพนักงานนะคะ
สู้ไหม สู้นะ โอเค นี่วันนี้มามาตั้งเป็นเขาเรียกว่าตั้งขายชั่วคราว
ชั่วคราวค่ะ
เพื่อนพนักงานกี่คนได้คะเนี่ย
ประมาณ อืมเป็นพันเหมือนกันนะคะเป็นพันคน
คุณผู้ชมคะที่ซูเปอร์ชิปนั้นนอกจากจะมีพนักงานคนไทยมากกว่า สองพัน คนแล้วค่ะ ก็ยังคงมีพนักงาน สาม สัญชาติก็คือกัมพูชาลาวแล้วก็พม่าอีก เจ็ดร้อย คนนะคะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ เขาก็ยังคงมาทำงานตามปกติเหมือนกัน มิงกะลาบาง
မင်္ဂ လာပါခင်ဗျာ
ที่นี่เป็นสัญชาติ
พม่าครับครับ
พม่า ตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้กลัวไหมว่าเราจะตกงาน
อืมมันคือกลัวเหมือนกันครับ
กลัวทุกคนเลยครับก็เพราะว่ามันมีข้าวเช้าแล้วข้าวใบอยู่ไงครับ
อืม
ครับผม
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ
เพื่อนๆนี่โอเคอยู่ครับผมก็เพราะงานมันมีงานมันมีงานทำอยู่ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่าแม้เหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ห้างซูเปอร์ชิปนั้นจะสร้างความสูญเสียมากมายอย่างมหาศาลนะคะแต่ว่าในวันนี้สิ่งหนึ่งที่สะท้อนเห็นก็คือก็คือว่าพนักงานอีกหลายร้อยชีวิตค่ะ พวกเขายังคงมีงานทำแล้วก็รอค่ะ ที่จะเจอฟ้าหลังฝนในอีกไม่นานนี้ด้วยนะคะเพลินพิช สุเสนรายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับยิ้มไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาทลายโรงงานผลิตปืนเถื่อนที่นครสวรรค์ใหญ่มากนะครับแล้วก็โอ้โหก่อนออกพรรษาหลายเทศกาลคึกคักเหลือเกินเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
อืม ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ